น่ากินขนาดนี้พี่ทำยังไงมาดูกันครับ อันดับแรกต้นคะน้านะ ต้นคะน้าปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ มันน่ากินตั้งแต่ต้นคะน้าแล้วนะครับ เอาละได้ต้นคะน้าแล้วเราก็กระเทียมพริกไทยครับ ทุบๆๆแล้วก็ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เลือกยี่ห้อดีๆหน่อยเรากินก็ต้องกินที่มันดีๆหน่อยแล้วก็แล้วกัน ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี่ละลายน้ำร้อนสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะได้เทออกมาง่ายๆแบบนี้หน่อย ใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วต่อไปก็เตรียมซอสเคยกุ้ง นี่ซอสเคยกุ้งนี่ถือเป็นเบอร์หนึ่งมือหนึ่งจริงๆนะครับ ที่จะทำให้อาหารของเรามันอร่อยนัว แล้วก็ตามด้วยคนอรสหมูสักก้อนหนึ่งก็แล้วกัน ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ลงไปครับ เตรียมต่อไปครับ ปลากระป๋อง เออ ปลากระป๋องนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถูกๆก็ได้ แพงๆก็ดี เสร็จแล้วก็เตรียมกระทะนะครับ เตรียมกระทะตั้งไฟ รอให้กระทะร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะ การที่จะทำให้น้ำมันร้อนเร็วๆก็เอามาแกว่งๆแบบนี้นิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ของทั้งหมดที่เราได้รวมกันเอาไว้แล้ว
เตรียม
ใส่ลงไปในกระทะครับ เริ่มต้นที่ซุปคนอก้อนนะ ให้ละลายก่อน ให้ร้อนๆก่อนสักเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ใส่ลงไป
เราจะใส่วัมลงไป
วำลงไปเลยครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยทุกๆอย่าง
ผัด
แล้วก็ผัดๆคนๆให้เข้ากัน
ไปเลย
คนไปเรื่อยๆนะ คนไปเรื่อยๆนะครับตั้งไฟทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็แล้วกัน ไม่ต้องนานมากนะ ผัดผัดคนๆไปเรื่อยๆนะครับ นะ ให้หอมๆนะ หอมพริกเผา เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลสักช้อนหนึ่ง
ใส่ซีอิ๊วสักนิด
แล้วก็ เติมซีอิ๊วนะครับ ซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็มนะ เพราะว่าเรามีซอสเคยกุ้งที่มีรสเค็มนัวๆอยู่แล้วด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดผัดคนๆต่ออีกเล็กน้อยครับ ไฟกำลังเดือดกำลังดีเลยทีเดียว
กระเป๋า ใส่วัม
แม่เห็นอย่างนี้ก็เปรี้ยวปากนะครับ ต่อไปก็ปลากระป๋องครับ กระป๋องเดียวพอนะ กับผักประมาณหนึ่งถ้วยแบบนี้ นะ เสร็จแล้วผัดเบาๆนะครับ ใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วก็ผัดเบาๆ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละหมดไง นะ ผัดเบาๆ ค่อยๆผัดนะครับ ปิดฝาดีกว่า ปิดฝาสักเล็กน้อย ความร้อนมันจะได้ระอุอยู่ภายใน นะ ผักเผือกมันก็จะได้สุกง่ายๆนะครับ นะ แล้วก็เขย่าเขย่านิดหน่อย เออ มันเป็นเคล็ดลับของเชฟเขานะ แล้วก็ตั้งไฟต่อนะครับ อืม อืม แม่หิวข้าวแล้วครับ เอาละครับ เสร็จแล้วล่ะ เตรียมตัวไปหุงข้าวนะครับ เตรียมตัวหุงข้าวกับข้าวเสร็จแล้ว ดูสิครับ ลองทำกินกันดูนะครับ ลองทำกินกันดู รับประทานง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่สบายๆ อาหารของเศรษฐีครับ กินแบบประหยัดจะได้รวยเร็วๆ นะ อย่าไปกินเยอะ อย่าไปกินแพง นะ เดี๋ยวมันจะลำบากยากจนกันต่อไป เอาละครับ ประเทศไทยของเรามีเชฟดีแบบนี้น่าชมเชยที่สุดครับ สวัสดีแล้วพบกันใหม่ครับ